สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะ มิสเตอร์ตูก้า ตอนนี้ผมได้ทำการสั่งเกม Roblox จาก dark web มา เนื่องจาก Roblox ของจริงนั้นมันล่ม ผมต้องการเล่นอย่างมาก ผมเลยยอมสั่งมันมา ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ผมจะต้องเจออะไร โปรดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วไปดูกันว่าผมจะรอดจาก dark web ไปได้หรือไม่ ตอนที่ผมสั่งมานะครับ เหมือนเขาให้กระดาษใบหนึ่งมากับผม เดี๋ยวผมขออ่านแป๊บนึงนะครับ กฎการเล่น untitled boxing หลังเที่ยงคืน กฎข้อที่ 1 หากคุณเข้ามาในเกมแล้วเห็นนักมวยผิวสีแดงมาท้าต่อยกับคุณ คำโจยขโมยให้คุณไม่ต้องสนใจ แต่ถ้าลักษณะนอกเหนือจากนี้ คุณจะรับไม่รับแล้วแต่คุณ เฮ้ย อะไรคือขโมยคำโจยอ่ะ โบกลัวกลัว ถ้าคุณรู้สึกกลัวให้พูดคำว่า กฎข้อที่ 2 ถ้าคุณไม่รับการท้าชกให้ผ่านกฎข้อนี้ไป แต่ถ้าไม่แนะนำว่าให้คุณชกชนะดีกว่า มันจะทำให้ชื่อเสียงของคุณดีขึ้น กฎข้อที่ 3 ในเวลาตี 3 มูฮัมหมัดอาลีจะท้าชกกับคุณไม่ว่าอย่างไรก็ตามคุณต้องชนะเขา ไม่งั้นอาจมีคนมาเก็บคุณจากการทายผลที่ผิดพลาด เฮ้ย ได้ต่อยกับมูฮัมหมัดอาลี จะรอดไหมเนี่ย แต่ว่าถ้าไม่ชนะก็ไม่รอดอีก กฎข้อที่ 4 ในเวลาตี 3:30จะมีคนให้คุณล้มมวยด้วยเงินมหาศาล อย่ารับไว้เลยดีกว่า เพราะถ้าคุณยอมรับคุณไม่อยากรู้แน่ว่าเอาจากไหนมาจ่าย กฎข้อที่ 5 ถ้าคุณรู้สึกว่าในตอนตี 4มีอะไรตามคุณ คุณก็แค่ไม่ต้องไปใส่ใจซัมโจย เดี๋ยวมันก็เบื่อเองเฮ้ย ตัวอะไรมันจะตามเราอ่ะ คอลามิเซียมคอลามิโดหรือผีแอมบัตตกอบ กฎข้อที่ 6 ในกรณีสิ่งที่ตามคุณมันของแท้ไม่ธรรมดาในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง มันจะออกมาเพื่อควบคุมคุณให้ทำการกดออกเกมและรีเซ็ตระบบและลบเกมซะ อะไรวะเนี่ย มันมีตัวที่ควบคุมจิตใจได้ด้วยเหรอ บ้าบอเกมอะไรวะเนี่ย แค่อยากเล่นเกมเลโก้มันต้องเจออะไรอย่างนี้เหรอ เขาบอกว่ากฎมันจะเริ่มตอนเที่ยงคืน ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เที่ยงคืนแล้วนี่ เดี๋ยวต้องรีบทำตามกฎก่อน กฎข้อที่ 1 เขาน่าจะว่า ถ้ามีคนใส่ผิวแดงไม่ต้องไปต่อยกับเขา แต่ตอนนี้ซ้อมมวยก่อนดีกว่า ตอนนี้กระสอบก็เกือบล้มแล้ว ล้มแล้ว จะได้เห็นดี หุ่นมันกระซิบอะไร น่าจะเลิกซ้อมก่อน แล้วก็ไปเดินเล่นแถวแถวค่ายมวยนิดหน่อย โอเค นี่มันค่อนข้างโล่งเลยนะเนี่ย ไม่มีคนชุกชุมเท่าไหร่แล้ว แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรสิ่งผิดปกติใดๆทั้งนั้น ก็ต้องรอไปก่อนนะ ไม่รู้หรอก มันอาจจะเป็นแค่หลอกเด็กก็ได้ อะไรเงี้ย ให้กลัวเฉยๆ ไม่กล้ามาเล่น Roblox ทำไมรู้สึกเวียนหัว โอ้
คุณครับชกกับผมหรือเปล่าครับ หากว่าคุณชกก็ ก็อ่อนแล้วครับคุณก็ตาย แล้วคุณ คุณก็ต้อง ตาย
โอ้เขากำลังไปใช่ไหม เขาจะไม่กลับมาใช่ไหม เขากำลังเดินไปหลังป้าย เฮ้ยเขาหยุดเหรอ เดินไป ไป เออ ไปเลย ตอนนี้ผมมาเช็คนะครับว่าเขาไปจริงหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่เขาไปจริง อุ้ยแป๊บเดียวเจอดีซะแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังทำอะไรผมไม่ได้นะ ก็ผมเก่งอะครับ เออ ว่าแต่ตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ขอดูก่อน ตอนนี้ตี 2แล้วเหรอ ไม่เห็นไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำอะไรดี เฮ้ย มาโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอาเฮ้ยเหยียบหัวกันทำไมเนี่ย เฮ้ย คุณลงนะ คุณมาทำอะไรเนี่ยชกกับผมไหมครับชกกับผมไหมครับ อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็มาเลย อะไรคุณ เดี๋ยวคุณได้รู้แน่นอนว่าฝรั่งมันตึงขนาดไหน มาเลยโดนแน่ฝรั่ง ไม่เอามือเด้อจ้ะไม่เอามือเด้อจ้ะโอ้มาเลยครับมาเลยครับ อยากเจอแม่ไม้มวยไทย คุณคิดว่าคุณจะชกชนะผมหรือเปล่าครับ มันก็ต้องแน่นอนสิ จะชนะให้ได้ ฝรั่งแกน่ะใกล้แพ้ยกแรกแล้วนะ ยอมแพ้ซะ คุณประเมินพลังของผมต่ำไป เห็นไหมแค่นี้คุณยังเสียหมัดพลาดเลย คุณไม่มีวันชนะผมได้หรอก ตอนนี้ยังไม่ชนะ แต่ในอีกไม่อีกอึดใจ ฉันจะชนะแก ยกแรกก็แค่อ่อนให้ เก่งจริงก็แค่มา โอ้นี่ให้เขาให้โบนัสขึ้นชกด้วยเหรอ ได้กี่บาทเนี่ย ได้มา 350 บาท โอเคเลยค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย แล้วก็ค่าตัวอีก 895 โอ้โห ชนะฝรั่ง โอ้โห ชนะครั้งแรก เนอะต่อยมวยครั้งแรกบนสนามก็ชนะเลย เหมือนกฎบอกว่าถ้าชกชนะชื่อเสียงจะดีขึ้น ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่า แค่ชกมวยครั้งแรก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยว่าชื่อเสียงดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหน อุ้ยแป๊บนึงนะครับ ดูเหมือนว่าผมจะได้แจ้งเตือนอะไรบางอย่างเดี๋ยวผมขอดูสักครู่ ไหนดูซิไหนดูซิว่ามันคืออะไร เฮ้ยเขาลงเรื่องผมนี่เขาลงเรื่องผมที่ผมต่อยกับฝรั่งเมื่อกี้นี่ ข่าวสุดช็อก นักมวยในค่ายมามองกาลาบา ล้มแชมป์โลกนักมวยในวัยแค่ 50 วัน อีก 3.14258 วินาที ชนะน็อกอย่างขาดลอยเฮ้ยเขาลงเรื่องผมจริงๆด้วยอ่ะ หรือว่าผมจะดังแล้ว ว้าว ตอนนี้ผมขอดูนาฬิกาก่อนนะครับว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาตี 3ก็ดูเหมือนว่าผมจะได้ขึ้นชกอีกทีตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมน่าจะดูวิวไปก่อน เฮ้ย ใครอ่ะ คุณเป็นใครครับ คุณอยากได้เงินหรือเปล่าล่ะ ผมมีข้อเสนอให้คุณ ถ้าคุณแพ้การชกมวยในครั้งต่อไป ผมจะให้เงินคุณไปเลย 10,000 ดอลลาร์ คุณจะรับข้อเสนอใหญ่ๆอย่างนี้หรือไม่ล่ะ อุ้ย อะไรเนี่ย อยู่ดีมาให้ล้มมวย แต่ผมขอดูหน้าคุณชัดๆหน่อย โอ้ย โอ้ W risk W risk เลย โอ้ โดน list โอ้โห คุณจะรับข้อเสนอนี้หรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณไม่อะ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าคู่ต่อสู้ที่คุณจะสู้ต่อไปเนี้ย คุณไม่มีวันชนะเขาหรอก อะไรอ่ะทุกคน เขาหมายความว่ายังไงอ่ะที่บอกว่าศัตรูที่ไม่มีวันชนะ อะไรอ่ะ เขาคือใครเหรอ ผมจะได้ชกกับใครอ่ะ ไม่ต้องเป็นไม่ธรรมดาแน่ๆเลย ผมว่ามันแปลกๆนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ว่าไง นักมวยหน้าใหม่ มูฮัมหมัดอาลีเหรอ ใช่สิ ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลน่ะ มีชื่อเดียว ฉันเองแหละ มูฮัมหมัดอาลี คุณมาทำอะไร ฉันมาทำอะไรเหรอ ฉันมาดับอาชีพนายที่ตรงนี้คนอื่นอาจจะบอกว่าฉันเนี่ยโบยบินเหมือนผีเสื้อ
คน
ต่อยเจ็บดังเพื่อน แต่จริงๆแล้วน่ะ ฉันน่ะรวดเร็วดังแสน ต่อยเจ็บดังสายฟ้าฟาดต่างหากนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้โหขี้โม้ขนาด
เอาเถอะถึงแม้ตอนนี้ชาวโลกกำลังตกตะลึงอยู่กับการที่ชาวอิสราเอลกำลังต่อสู้อยู่กับชาวอิสลาม แต่ว่าถ้าชาวโลกได้เห็น scoreboard ที่ฉันกดนายไป 3-0 แล้วก็ชาวโลกจะช็อกกว่าอย่างแน่นอน เป็นผู้ที่เจ๋งมากครับ ลองทำให้ผมดูหน่อยสิครับ มันแน่อยู่แล้วเหรอวะ เฮ้ยไม่เอานา ฉันได้ยินว่าแกต่อยเป็นนี่นา หมัดแกหนักกว่านี้นี่หว่า แสดงให้ฉันเห็นหน่อยสิว่าแกมีน้ำยาทำอะไรบ้าง อะไรกันวะ แกทำได้แค่นี้เหรอวะ นายมีความเร็วแค่นี้เหรอวะ ป้าข้างบ้านฉันยังเร็วกว่านายซะอีก เขาเข้ากับข้า อะไรกันวะ แกเร็วได้แค่นี้เองเหรอ หมดเวลาเล่นของแกแล้วแหละ
แฟนที่สองอะ
แกลุกขึ้นมาแพ้เราอีกครั้งหนึ่งเหรอวะ แกมีแรงหลบหมัดฉันแค่นี้เองเหรอวะ แกรู้หรือเปล่าว่าเวลาของแกกำลังจะหมดในอีก3 วิ 3 2 1
โคตรแรง คะแนนเท่าไหร่วะเนี่ย เออนี่แหละทำให้เกือบแพ้แต่ไม่แพ้ แต่เป็น
ดูซิว่าจะได้โบนัสสักเท่าไหร่ ต่อยกับคนเก่งๆอย่างนี้ต้องได้โบนัสที่ 300 เองเหรอ กูฟี่อะมาก ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาต่อยมวยกับผมขึ้นชกกับผมในวันนี้ ไม่เป็นไรหรอก ครับผมก็ผ่านกฎทั้ง 4 ข้อมาได้ ผมเอาชีวิตรอดมาจากกฎทั้ง 4 ข้อ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4แล้ว ตอนนี้กฎทั้ง 2 ข้อ กฎข้อ 5 กับข้อ 6 นั้นยังไม่ได้ทำงานในตอนนี้ แต่ว่ามันจะแผลงฤทธิ์นี้ตอนไหนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ดูเหมือนว่ากฎในเวลาตี 4เริ่มแผลงฤทธิ์แล้ว ก็ช่างมันเถอะผมคิดว่าไอ้นั่นมันก็แบบธรรมดา ก็แค่มาตามแบบมาตามมาต่อยต่อยต่อยไม่ได้มีอะไรดีหรอกทำอะไรไม่ได้หรอก มันตามมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกก็ได้แค่มองนั่นแหละ กระจอกผีกระจอก ถ้ามันแบบเป็นพวกธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษก็คงแค่รอไปเรื่อยๆนั่นแหละ รอจนถึง6 โมงเช้า ตอนนี้ผมกำลังจะรอดจากกฎทั้ง 6 ข้อ กฎบ้าๆนั่น ทุกคนครับ คลิปที่ผมจะตรวจต่อไปนี้ คือความจริงที่ผมต้องยอมรับนะครับ ผมเศร้าจังเลย
สวัสดีค่ะ เราจะมาบอกข่าวร้ายนะคะว่า Roblox ได้ปิดแล้วค่ะ
ผมจะไม่ได้เล่น Roblox อีกแล้วนะครับอาฮิฮิฮิ